ใครที่เลี้ยงบอนสีแล้วบอนสีทิ้งใบนะคะ มาทำแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะเป็นกล่องโฟมเก่า ใครที่ซื้ออาหารทะเลแล้วมีกล่องโฟมแบบนี้ อย่าทิ้งนะคะ ถึงจะรั่วบ้างก็ไม่เป็นไรนะคะ อันนี้เป็นกล่องโฟมเก่า ครูน้อยเอาดินที่คว่ำกระถางบอนสีทิ้งนะคะ ไม่ได้ทิ้งค่ะ เอาไปคว่ำตากแดดไว้ พอแห้งสนิทครูน้อยก็มาใส่กระบะแล้วก็รดน้ำพอชุ่ม อันนี้ครูน้อยไม่ได้เจาะรูกระบะนะคะ ไม่ทราบว่ากระบะนี้รั่วหรือเปล่า หรือน้ำซึมได้ไหม แต่ถึงจะ ไม่รั่วก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้รดน้ำทุกครั้ง ให้เพื่อนๆล้างหัวบอนสีที่เขาทิ้งใบนะคะ แล้วมาใส่ในกระบะนี้ จากที่ครูน้อยทำใส่แก้ว150แก้วแล้ว หัวบอนสียังเหลือครูน้อยก็เลยมาทำแบบนี้ เพราะว่าจะประหยัดพื้นที่ค่ะ อันนี้เป็นกระบะ เป็นกระถางก้นแบนๆนะคะ เนี่ยครูน้อยเอาหัวบอนสีมาวางไว้ ตอนนี้โตแล้วค่ะเนี่ย ครูน้อยทำไปประมาณเดือนกว่าๆนะคะ เนี่ย ที่ครูน้อย แยกใส่กระถางไปแล้ว2กระบะนะคะกระบะนี้อยู่ข้างในครูน้อยก็เลยยังไม่ได้มาแยก ต้นโตแล้วนะคะ โตเกิน1ฟุตค่ะ อันนี้อยู่ในกระบะนะคะ ส่วนที่อยู่ในกล่องโฟมที่ครูน้อยเคยบอกว่าครูน้อยทำไว้เยอะเลยน่ะ บางต้นถ้าเขาหัวใหญ่เขาก็งอกเร็วนะคะ เนี่ย อันนี้อสงไขยค่ะ อันนี้น่าจะเป็นบอนสีตับรามเกียรติ์อันนี้บอนใบแดงนะคะ อย่างต้นนี้เนี่ย อายุมากแล้วมีดอกแล้วด้วยนะคะ เนี่ย เดี๋ยวครูน้อยจะตัดดอกทิ้ง อันนี้ก็เป็นไม้ด่าง บางต้นครูน้อยจำชื่อไม่ได้ครูน้อยก็ฝังไปเฉยๆแต่ต้นไหนที่หัวไหนจำได้ก็จะ ปักชื่อป้ายชื่อไปด้วย อย่างนี้ นี่อันนี้สวยนะคะ เนี่ย บางต้นใหญ่ บางต้นเล็ก บางต้นก็กำลังงอก ก็ แล้วแต่นะคะ บางหัวสมบูรณ์ หัวใหญ่เขาก็จะงอกเร็ว อันนี้เป็นบอนสีที่ทิ้งใบทั้งหมดนะคะ จาก150แก้วแล้วอันนี้ที่เหลืออีกก็เป็น100นะคะ เป็น100หรือ200นี่แหละ ส่วนอันนี้ ตอนนั้นครูน้อยล้างหัว กระบะก็หมดแก้วก็หมดครูน้อยก็เลยมาฝังรวมกันในกระถาง 8 นิ้วนะคะ ไม่รู้กี่หัว ตอนนี้ขึ้นมาสูงประมาณเกือบ50 เซนแล้วนะคะ เนี่ย ครูน้อยอาจจะแยกหน่อหรืออาจจะเลี้ยงเป็นฟอร์มกอก็ไม่รู้พันธุ์ไหนบ้าง สำหรับในแก้วนี้นะคะ จาก150แก้ว ครูน้อยเอาไปแยกใส่กระถางแล้วประมาณ50กว่าแก้วนะคะ ตอนนี้ยังเหลือที่ยังอยู่ในแก้วที่ครูน้อยยังไม่ได้เปิดฝาอีก70แก้ว ส่วนอันนี้เป็นบอนสีที่ครูน้อยยังไม่ได้แยกกระถางนะคะ อีก20กว่าแก้ว เพราะว่าบางหัวถ้าเกิดหัวเล็กเนี่ยเขาจะขึ้นช้า ขึ้นต้นเล็ก บางต้นหัวใหญ่ก็ขึ้นต้นใหญ่ ดูต้นนี้ สูงประมาณ1 ฟุต ลอดตามาได้ยังไงไม่รู้ครูน้อยยังไม่ได้แยกกระถาง นี่นะคะ บางต้นก็เป็นบอนด่างบอนป้ายบอนกัดสี อย่างต้นนี้แสดงว่าใส่ไว้2ต้น ออกมาไม่เหมือนกันเลย พวกนี้แยกกระถางได้หมดแล้วนะคะเนี่ย ครูน้อยจะพาไปดูบอนสีที่ครูน้อย เปลี่ยนใส่กระถางนะคะตอนนี้มีอายุหลังจากที่ครูน้อยใส่แก้วนี้ประมาณเดือนครึ่งค่ะเนี่ย อันนี้เป็นบอนสีที่ครูน้อยเปลี่ยนใส่กระถางแล้วนะคะถ้ายังอยู่ในแก้วก็ยังไม่โตเพราะว่าอาหารไม่มีแต่พอครูน้อยเอามาใส่กระถางเนี่ย ใส่กระถางไปแป๊บเดียวเนี่ย ต้นเริ่มเลยค่ะ ถ้ายังอยู่ในแก้วก็ไม่โตพอมาอยู่ในกระถางนี่โตเร็วมาก อันนี้เป็นบอนสีที่ครูน้อยเอาออกมาจากแก้วนะคะเนี่ย ทั้งหมดเลย บางต้นก็เป็นบอนใบด่าง เนี่ย อันนี้คือทั้งหมดที่ครูน้อย เอาออกมาจากแก้วนะคะเนี่ย พอออกจากแก้วโตเร็วมาก นี่น่าจะเป็นบอนสีตับรามเกียรติ์ ในกระถางนี้ หัวเขาใหญ่มากนี่หัวเดียวนะคะหัวใหญ่มาก แล้วก็แตกมากอเป็นเต็มเลย อันนี้ก็นางเสือดาว นี่หัวเดียวนะคะเนี่ย เป็นกอเลย ใครสนใจต้นนี้นะคะเดี๋ยวครูน้อยเอามาขายวันนี้ครูน้อยจะมีบอนสีฟอร์มกอมาแบ่งเพื่อนๆนะคะ ใครสนใจทักมาได้เลย สำหรับวันนี้ใครรับ3กระถางครูน้อยส่งให้ฟรีค่ะ วันนี้ ครูน้อยจะมีฟอร์มกอมาขายนะคะ ใครสนใจทักมาเลย ต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะ เพื่อนๆรอชมให้จบคลิปนะคะเดี๋ยวครูน้อยมีบอนสีฟอร์มกอมาแบ่งปันค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้ครูน้อยมีบอนสี ในราคากระถางละ150 บาทมาให้เพื่อนๆได้นำไปเลี้ยงนะคะ ขอค่าจัดส่ง50 บาทนะคะ1กระถาง2กระถางขอค่าจัดส่ง50 บาทสำหรับใครรับ3กระถางครูน้อยจะส่งให้ฟรีแล้วก็แถมน้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงให้1ขวดนะคะนำไปขยายพันธุ์ นำไปลดบอนสีได้นะคะ อัตราการใช้ครูน้อยจะแจ้งไว้ที่ขวดนะคะ วันนี้บอนสีทุกต้นเป็นไซส์ตั้งแม่หมดเลยนะคะสามารถนำไปเปลี่ยนเป็นกระถาง8หรือกระถาง10ได้เลย แต่ถ้าใครจะเปลี่ยนเป็นกระถาง10นี่ ก็อย่าใส่ดินให้เต็มกระถางนะคะใส่ดิน แค่ เกินครึ่งกระถางสักหน่อยเวลารดน้ำดินจะได้ไม่ไหลออกมาแล้วก็ถ้าใส่ดินเยอะเกินไปรากเขาจะอยู่สูงแล้วเขาก็จะดูดน้ำไม่ถึงก็ให้พอประมาณนะคะแต่ถ้ากระถาง8นี่กำลังดีเลย รากจะดูดซึมน้ำได้ง่ายๆนะคะ แล้วก็ควรจะหาถ่านดำรองก้นกระถางก่อนนะคะเพื่อกันดินไหล แล้วก็ทำให้รากนี่มีอากาศหายใจด้วยค่ะคือดินไม่แน่นเกินไปเอามาดูต้นแรกนะคะต้นนี้คือมิ่งมหามงคลค่ะ วันนี้จะเป็นฟอร์มกอแล้วก็ไซส์ตั้งแม่นำไปเป็นแม่พันธุ์ได้เลยค่ะ ต้นนี้ในกระถางนี้มี3ต้นนะคะเนี่ย3ต้น กำลังกัดสีเลยเนี่ยเป็น ไปปลูกเป็นฟอร์มกอเป็นไซส์ตั้งแม่ได้เลยค่ะเนี่ย150ไม่แพงนะคะเพราะมี3ต้นเลยแล้วก็ต้นใหญ่แล้วด้วย กัดสีแล้วทุกใบนะคะ มิ่งมหามงคลนี่ถ้า ยังไม่กัดสีจะเป็นแบบนี้นะคะนี่ก็กัดสีแล้วนี่ยอดที่แทงมาใหม่ หัวเขาใหญ่นะคะเนี่ย หัวเขาใหญ่เขาก็เลยแตกหน่อแตกยอดมา รับต้นนี้คุ้มนะคะเนี่ยอยู่ในกระถาง6ค่ะ สูงเกือบ1ฟุตนะคะอันนี้ครูน้อยเลี้ยงไว้นอกตู้เขาก็เลยไม่สูงเท่าไหร่ ดีนะคะฟอร์มเตี้ยๆเนี่ย ต้นนี้มิ่งมหามงคลนะคะ ต่อไปต้นนี้ ง้าวกวนอูค่ะ ง้าวกวนอูนี่ ฟอร์มกำลังสวยเลยนะคะเนี่ย ในกระถางนี้มี4ต้น5ต้นนะคะมี5ต้น ตกต้นละ30บาท แต่ต้นละ30บาทถ้าเกิดเราซื้อนี่คือต้นเล็กนะคะแต่นี่ต้นเขาใหญ่แล้วนะคะเนี่ย ไปเลี้ยงเป็นฟอร์มกอไปเปลี่ยนเป็นกระถาง10ได้เลยค่ะเนี่ย ที่เขาไม่สูงเพราะว่าครูน้อยเลี้ยงข้างนอกนะคะ แต่เขาแข็งแรงค่ะ อันนี้ง้าวกวนอูค่ะ ง้าวกวนอูเป็นไม้เก่านะคะ ก็หายากเหมือนกัน ต่อไป ต้นนี้เพชรพันล้านค่ะ เพชรพันล้านในกระถางนี้มี1 2 3 4 5 6มี6-7ต้นค่ะ เนี่ยปลูกฟอร์มกอเลยค่ะ เพชรพันล้านเวลาเขากัดสีสวยสวยหวานนะคะอันนี้เขายังกัดสีไม่เต็มที่นะคะอันนี้ก็เลี้ยงนอกตู้มา นานแล้วนะคะเนี่ยอยู่ในกระถาง 5.5 นิ้วค่ะ มีเกือบ10ต้นเลยนะคะ150บาทครูน้อยว่าไม่แพงนะคะเดี๋ยวถ้าโตกว่านี้อีกสักหน่อยนี้ครูน้อยก็ไม่ขายแล้วนะคะ เพราะว่าสามารถไปเปลี่ยนเป็นกระถาง10ได้เลย ครูน้อยก็จะเก็บไว้ แต่ถ้ายังไม่เปลี่ยนกระถางครูน้อยก็เอานำมาขายค่ะแต่ถ้าเกิดเป็นกระถางใหญ่แล้วครูน้อยแพ็คยากครูน้อยก็จะไม่ขายค่ะ ต้นนี้เพชรพันล้านค่ะเป็นไม้เก่าอีกตัวหนึ่งที่น่าสะสมนะคะ ต่อไปต้นนี้ เบญจรงค์น้ำทองค่ะ อยู่ในกระถาง5 นิ้ว เขาจะแตกกอเร็วมากนะคะ ครูน้อยเลี้ยงไว้ต้นเดียวดู มี1 2 3มี5ต้นนะคะ เนี่ย กระถางนี้มี5ต้นเลยไปเลี้ยงฟอร์มกอได้เลยค่ะ เบญจรงค์น้ำทองนี่ด่างเหลืองนะคะ สวยเนี่ย สำหรับคลิปนี้คลิปเดียวนะคะ เพราะว่าถ้าต้นไม้โตแล้วครูน้อยเปลี่ยนกระถางแล้วครูน้อยก็ไม่ขายแล้วค่ะ เพราะว่าถ้าเป็นต้นไม้ใหญ่นี่ครูน้อยแพ็คไม่ค่อยเป็นค่ะ แพ็คยาก อันนี้ ฟอร์มกำลังแพ็คได้ ฟอร์มกอเลยนะคะ วันนี้ครูน้อยนำมาจำหน่าย ต่อไปอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ลูกไม้ค่ะ ลูกไม้แต่ใหญ่มากเลยนะคะ หัวใหญ่ด้วยเนี่ย อยู่ในกระถาง6 นิ้ว อันนี้ครูน้อยก็เลี้ยงข้างนอกเขาจะเนี่ยใบเขาสวยเลยเนี่ย ใครชอบไม้แดงๆนี่นะคะ เนี่ยสวยเลยเนี่ย150 บาทค่ะ อันนี้เปลี่ยนเป็นกระถาง10ได้เลยนะคะ สูงเกือบฟุต ต่อไปต้นนี้หยดเลือดนางพิมพ์ค่ะ หยดเลือดนางพิมพ์นี่แข็งแรงนะคะ เนี่ยก้านแข็งแรงไม่ต้องหาไม้ค้ำเลย ใบเขาจะใหญ่มากนะคะ ต้นนี้ไม้แยกหน่อเนี่ย หัวใหญ่แล้วนะคะ เนี่ย สูงเกิน1 ฟุตค่ะ ใครชอบไม้ สไตล์แบบนี้นะคะ เนี่ยสีหวานๆใบเขาจะใหญ่มากต้นเขาใหญ่มากแล้วก็ต้นเขาแข็งแรงค่ะ ต่อไปต้นนี้ ต้นนี้เพชรพิรุณค่ะ ต้นนี้ทิ้งใบมาหลายรอบแล้วหัวเขาใหญ่นะคะ เนี่ย ในกระถางมี2ต้นค่ะ สูงประมาณ40 เซนค่ะ เนี่ย ตอนแรกเขาทิ้งใบไป ครูน้อยก็เลยเปลี่ยนเป็นกระถางเล็กจริงๆเขาต้นเขาใหญ่นะคะเนี่ยหัวเขาใหญ่ เนี่ย มี2ต้นด้วย เนี่ย ถ้าจะลังแพ็คนี่ต้องใช้2ลังต่อกันค่ะ ต่อไป ต้นนี้นางเสือดาวค่ะ อันนี้หัวเขาใหญ่นะคะ เนี่ย ในกระถางมี3ต้นค่ะ เนี่ยเขากำลังออกดอกด้วยเนี่ย ถ้าใครรับไปจะนำดอกไปผสมก็ได้นะคะ เนี่ยนางเสือดาว เวลาเขากัดสีเต็มที่นี่ใบจะออกแดงๆเลยนะคะ เนี่ยสูงเกิน1 ฟุตค่ะ ประมาณ40 เซน ทุกกระถางวันนี้150 บาทนะคะ ใครรับ3ต้นครูน้อยส่งให้ฟรีค่ะ ต่อไปอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ สบายบางค่ะ ครูน้อยมีม่านนางพิมพ์กับสบายบาง ถ้าสบายบางนี่กระดูกเขาจะเป็นสีขาว ถ้าม่านนางพิมพ์กระดูกจะเป็นสีแดงแต่ใบคล้ายๆกันค่ะ ในกระถางนี้มี1 2 3 4มี5ต้นค่ะ ต้นที่แล้วครูน้อยขายไป270อันนั้น เขากัดสีทุกต้นแล้วนะคะ ครูน้อยจำหน่ายไปแล้ว เหลือต้นนี้ค่ะต้นนี้ก็เป็นฟอร์มกอนะคะครูน้อยคิด150 บาทค่ะเพราะว่าเขามีต้นใหญ่อยู่หนึ่งต้นนอกนั้นก็เป็นต้นเล็ก แต่เลี้ยงเป็นฟอร์มกอสวยนะคะเนี่ย เขากัดสีแล้วเนี่ยเริ่มกัดสีแล้วเนี่ย พอเขากัดสีก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ถ้าเขายังไม่กัดสีเนี่ยเขาจะเป็นแบบนี้ ต้นไม้ครูน้อยถ้าเกิดใหญ่เกินไปครูน้อยก็ไม่มาแบ่งนะคะเพราะว่าครูน้อยแพ็คยาก ครูน้อยเป็นแม่ค้าใหม่ครูน้อยแพ็คต้นไม้ไม่ค่อยเป็นไม่ค่อยสวย หากไปถึงเพื่อนๆแล้วช้ำบ้างหรืออะไรบ้างก็อภัยกันบ้างนะคะ ครูน้อยก็พยายามทำให้ดีที่สุดแล้ว แต่ก็อย่างว่าแม่ค้ามือใหม่บางทีครูน้อยก็ ทำไม่ดีเหมือนคนอื่นเขาก็ต้องขออภัยด้วย สำหรับใครที่รับต้นไม้ครูน้อยไปแล้วระหว่างเดินทาง ถ้ามันตายหรือยังไงครูน้อยจะเปลี่ยนต้นใหม่ให้นะคะหรือจะคืนเงินให้ แต่ถ้าไปอยู่กับเพื่อนๆเป็นเดือนเป็นปีแล้วตายนี่ครูน้อยก็ไม่รับประกันนะคะนั่นอยู่ที่การดูแลค่ะ ถ้าเพื่อนๆดูแลดีๆต้นไม้ไม่ตายนะคะ สำหรับบอนสีที่ทิ้งใบเนี่ย ผ่านช่วงหน้าหนาวมาแล้ว รู้สึกว่าช่วงนี้บอนสีก็จะไม่ทิ้งใบแล้วนะคะใครรับไปรับรองครูน้อยรับประกันเลยว่าน่าจะรอดทุกต้นค่ะแต่ถ้าเขาทิ้งใบจริงๆก็ไปล้างหัวแล้วก็ใส่แก้วแบบที่ครูน้อยเคยทำ ที่ครูน้อยถ่ายคลิปให้ดูนะคะต้นคลิปนั่นแหละทำแบบนั้นนะคะรับรองเดือนหนึ่งบอนสีของเพื่อนๆก็จะสวยเหมือนเดิมเลยแล้วก็นำมาเปลี่ยนกระถาง แป๊บเดียวเผลอแป๊บเดียวหายใจทิ้งไม่กี่วันเขาก็โตแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะใครที่ สนใจทักมาตามเบอร์โทรที่ขึ้นไว้หน้าจอหรือ ทักไลน์มาก็ได้โทรมาก็ได้นะคะแล้วครูน้อยจะส่งให้แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะจองมาตอนไหนนะคะถ้าส่งพรุ่งนี้ทันครูน้อยก็ส่งแต่ถ้าจองมาทีหลังครูน้อยก็อาจจะส่งอีกวันหนึ่งนะคะ สำหรับใครที่รับไปแล้ว บางทีบางต้น ต้นที่เล็กหน่อยครูน้อยก็จะเอาถุงพลาสติกครอบไปถ้าเกิดรับไปแล้วถ้าเกิดช่วงกลางวันก็อย่าเพิ่งเอาถุงออกนะคะเอามาวางไว้ในที่ร่มเฉยๆพอถึงตอนเย็นค่อยแกะถุงออกแล้วก็แช่น้ำ พอถึงตอนเช้าบอนสีก็จะสดชื่นค่ะ ใครมีตู้อบก็ไปใส่ตู้อบได้เลยใครไม่มีก็ไว้ข้างนอกได้ค่ะ บอนสีที่ครูน้อยนำมาวันนี้อยู่นอกตู้ทั้งหมดนะคะเนี่ยครูน้อยเลี้ยงไว้นอกตู้ ยิ่งต้นนี้ครูน้อยว่ากำลังแข็งแรงเลย ทุกต้นที่นำมาวันนี้นี่ กำลังเป็นไซส์ตั้งแม่เลยนะคะกำลังแข็งแรงกำลังสมบูรณ์เลยพร้อมที่จะนำไป ตั้งเป็นไซส์แม่พันธุ์นะคะ อย่าลืม ติดต่อมาตามเบอร์โทรที่ขึ้นไว้หน้าจอนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ